สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เป็นชาวโลกทุกท่านกันด้วยนะครับผม คลิปนี้เรามาอยู่กันใน game Minecraft 1.18 Cave and Cliff Update Part 2 นะครับ ซึ่ง Part 1 จะเป็นของ 1.17 ที่ update พวกม็อบแร่ของต่างๆ แต่ 1.18 จะเป็นการเพิ่ม generate ภูเขาให้สูงขึ้น และถ้ำที่ลึกลง แล้วก็มี biome ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ แล้วก็บาง biome ที่โดนตัดออกไปนะครับ ซึ่งที่จริง update นี้ควรจะจบภายในเวอร์ชัน 1.17 นะครับ แต่ทาง ผู้พัฒนานะครับเขา พัฒนาไม่ทัน เขาก็เลยแบ่งเป็น2 part เป็น 1.17 กับ 1.18 นะครับ และเมื่อเวอร์ชัน 1.18 ที่มีการเปลี่ยนแปลงด้านภูมิประเทศได้ update ออกมาให้เล่นกันแล้ว ตำแหน่งแร่ก็จะเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ แบบมันลึกขึ้นลึกลง นี่ครับ เป็นถ้ำต่างๆ ของก็จะหายากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ มันไม่ได้หายากขึ้น มันแค่ emerald มันแค่ generate เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับ จากที่เมื่อก่อนถ่านจะอยู่ แบบประมาณนี้ เหล็กก็ประมาณนี้ก็มี อุ้ย อันนี้ biome meadow สูง 119 นะครับ emerald เจอบ่อยจัง รู้สึกหาง่ายขึ้นเยอะนิดหน่อย หรือคิดไปเองนะครับ ไม่รู้นะครับ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายตำแหน่งการเกิดของแร่ใน Minecraft เวอร์ชัน 1.18.1 นะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเรามาดูกันเลย yes อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่หนึ่งนะถ่าน นะครับ จะเริ่มจาก y 0ขึ้นไปนะครับ y 0ดูตามนี้ได้เลย นี่ฮะ ดูตรงเมาส์นะครับ y 0ผมวงกลมดีกว่า นั่นแหละครับ y 0ขึ้นไปมาก แล้วจะมีมากที่สุดที่ y 96จะเจอมากที่สุด ก็คือถ้าเราอยู่ y 96ลองขุดรอบๆดูนะครับ อาจจะเจอ มากขึ้น จะเจอเยอะขึ้นประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับถ่าน ซึ่งมันจะมี2รูปแบบเนาะ ถ้าสมมติ y 0ต่ำลงไป มันจะมีถึง y ลบ64 สูงสุดก็200กว่าๆจับไม่ได้ครับ ซึ่งถ้าต่ำกว่า0นะครับ นี่มันจะมี deep slate เป็นหินแข็งขึ้นนะครับ ทำให้เราขุดยากขึ้น ใช้เวลานานขึ้นนิดนึง นั่นแหละครับ ถ้า y 0ลงไปเราก็จะเจอพวกแร่ที่จะเป็น หินแบบนี้แทนนะครับ ซึ่งโอเคถ่านผ่านไปละ ต่อไป copper นะครับ จะอยู่ที่ y 112 ถึง y ลบ16 นะครับ จะอยู่ประมาณนี้ ถ้ามากที่สุดก็ y 48 นะครับ ก็นั่นแหละครับ การหาของ copper นะครับ ต่อไป iron นะครับ y 80 ถึง 256 และ y 56 ถึง เอ้ยไม่ใช่ <laughs> y 56 ลงไป จะมีมากสุดที่ y 18 เอาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่พูดงงละ iron มีที่ y 80ถึง y 256และ y มันแบบมันจะแบ่งเป็นช่วงๆเนาะก็คือระหว่าง y 80กับ y 56มันจะไม่มี แต่ถ้า y 56ลงไปปุ๊บ มันก็นั่นแหละมีถึงล่างสุดเลย มันจะมีโอกาสเจอนะครับ ถ้าอยากเจอมากที่สุดโอ้ยพระอาทิตย์จะร่วงวะนะ ถ้าจะเจอมากที่สุด เจอมากที่สุด y 16นะฮะ เจอมากสุดแล้ว ต่อไปทอง y 32ลงไปนะครับ จะอยู่ที่ y 32ลงไป มากสุดก็ y ลบ16และสามารถที่พบได้ที่ biome Badland นะครับ เป็น biome แบบ ประมาณนี้ที่มันมีทรายสีส้มแดงๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค มันเริ่มมืดละก่อนนะ time set 0นั่นครับ ก็ที่ Badland นะครับ จะพบทองจำนวนมากในระหว่าง y 72ถึง256นะครับ ก็พวก Badland มันจะเป็นภูเขาสูงๆหน่อยนะ มันก็มีโอกาสเจอทองอยู่ที่สูงเหมือนกัน ต่อไป redstone นะครับ y 16ลงไปนะครับ ยิ่งลึกยิ่งเยอะ นั่นครับ อธิบายง่ายๆเลย ก็ y 16ลงไป redstone ก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ ต่อไป lapis นะครับ y 64ลงไปมากสุด y 32ถึง y ลบ32ตรงนี้คือเยอะสุดนะครับ เอ้ยมากสุดอะแต่มันไม่เยอะที่สุด แต่ถ้าเยอะที่สุดจริงๆก็ y 0อาจจะมีแถวๆนั้น มีโอกาสเจอสูงสุด มากสุดก็อาจจะมีเยอะประมาณนั้น diamond นะครับ อยู่ที่ y 16ลงไป เยอะสุด y ลบ59นะครับ ก็เกือบล่างสุดนะครับ เพราะว่าล่างสุดมันลบ64ก็ประมาณ y ลบ59หาประมาณนี้ดูครับหรือไม่ก็มันจะมีพวกฟอสซิล นั่นแหละครับฟอสซิล มันจะมีโอกาสเจอ diamond ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ประมาณ 6-7 ก้อนได้แล้วมั้ง ไม่แน่ใจฮะ จะเจอฟอสซิลใต้y 0ลงไปนะครับ เพราะมันจะเป็นแบบชั้นหินดำนะครับ มีโอกาสเจอฟอสซิลด้วย ต่อไป emerald ชั้น y ลบ16ขึ้นไปนะครับ ทำไมขึ้นไป เจอได้มากสุดที่ภูเขานะครับ ไม่ใช่มากสุดอะแต่มันเจอได้แค่เฉพาะ biome ภูเขา ไม่รู้ว่าอันนี้เป็น biome ใหม่นะครับ meadow biome meadow ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็น biome ใหม่ ซึ่งก็จะมีเป็นพื้นที่กว้าง มีดอกไม้กระต่าย กับแกะ ไม่รู้ว่านับเป็น biome ภูเขาหรือเปล่า แต่เราเจอ emerald ต้อง2ก้อน ก็อาจจะเป็นภูเขาก็ได้นั่นแหละครับ ก็คือ emerald ลบ16ขึ้นไป ที่เป็น biome ภูเขานะ biome ภูเขาเท่านั้น ทั่วไปอาจจะไม่มี ผมไม่แน่ใจ เพราะยังไม่ได้ลองค้นหา ก็ถ้ายิ่งสูงยิ่งเยอะ นั่นแหละครับ ก็สำหรับเท่านี้สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้สำหรับเท่านี้ก็มีวันนี้นะครับ <laughs> ก็คลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพิ่งได้ไมค์มาใหม่ก็อยากลองนะ เสียงมันก็แปลกๆหน่อยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร สั่งออนไลน์มา ก็มีก็ใช้เลยนะครับ โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบาย